สุขสันต์วันสงกรานต์สวัสดีครับแฟนคลับน้องนนกุลทุกๆคนใครอยู่ใกล้น้องนนกุลรบกวน สาดน้ำปะแป้งกับ แทนแอดมินหน่อยนะเพราะว่า น้องนนกุลหล่อมากๆเลยแอดมินคงไม่มีโอกาสได้เข้าไปเล่นน้ำกับน้องแอดมินก็วุ่นวายกับไปเล่นน้ำที่สีลมเหมือนกัน ไปเล่นน้ำที่สีลมแล้วก็ไปเล่นน้ำที่สนามหลวงเนาะแล้วขอให้ทุกคนเล่นน้ำกันอย่าง มีความสุขแล้วก็เล่นกันให้แบบให้เกียรติผู้อื่นด้วยนะให้เกียรติผู้อื่นไม่ว่าจะใครก็ตามเนาะ ขอให้เล่นกันให้สนุกแล้วก็เล่นกันแบบ คือ เมาไม่ดื่มอะไรประมาณนี้เนาะ กลับมาที่น้องนนกุลหล่อมากๆเลยอ่ะขนาดเปียกน้ำนะยังหล่อได้ขนาดนี้เนาะ รักมากๆขอบคุณภาพหล่อๆจาก IG ของน้องนนกุลด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนขอให้ทุกคนเล่นสงกรานต์อย่างมีความสุขสวัสดีครับ